เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มันเป็นวิกฤตวิปโยคคือพายุเก เข้ามาในจังหวัดชุมพร ด้วยความว่าเออพายุเกพัดมาอะไรก็คือหมดราบ เป็นหน้ากองเลย แม้แต่ต้นปาล์มก็ยังล้ม ทุกสิ่งทุกอย่างคือหมด บ้านเรือนพังหมด ไม่เหลือ ไม่ได้เตรียมการคือเงินในกระเป๋าหมดในธนาคารคือหมด เออทีนี้เราจะทำยังไงล่ะ กู้ต่อ อ้าวกู้ต่อที่นี่ว่าเออกู้มาแล้วเอาเงินนี่ทำอะไรลงทุนอะไร เราก็ลงทุนแต่คิดแล้วว่าเออเราลงทุนปลูก ทุเรียน เออคนที่ไม่รู้ก็คือยากนะ ก็คือยาก เราฉีดไปมันจะตายไหม เราฉีดไปมันจะออกดอกไหม กังวล มีคนขู่ว่า คุณฉีดคือตายนะ คุณฉีดคือตายนะ แต่มาคิดกับเพื่อนว่า ไม่ฉีดกูก็ตายว่ะ ตอนนั้นคือส่วนน้อยที่จะทำทวายคิดว่าจะทำทวายคุณคนส่วนน้อยมาก คือผมนี่อยู่ระดับว่าต้นๆเป็น หนูรองยา รายต้นๆเลยอ่ะเออจะทำสาร ทำปีก่อนหนึ่งปี เพราะทำแล้วโอ้โห ผลผลิตเยอะแยะ แต่ขายไม่ได้เงิน ก็มาคิดว่าโอ้เราทำอย่างนี้ไม่ได้แล้ว เราทำอย่างนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้แล้วว่าเออหาวิธีว่าเออทำยังไงให้เป็นทวาย ก็คือมันขึ้นหลังเสือแล้วไง คือไม่มีทางเลือก เลือกทางว่าต้องฉีด ต้องฉีดทำทวาย เป้าสูงสุดของทุเรียนทวายอยู่เดือนไหนก็ทีนี้ไปไปถามพ่อค้าพ่อค้าว่า ช่วงนี้แต่คือบอดทุเรียนเลยคือไม่มี เพราะทุเรียนต้องออกดอกผ่าฝน ออกดอกมาอ่าคือฝนตกพำพำแพมแพมอย่างเงี้ย คุณต้องออกดอกให้ได้ ถ้าคุณออกไม่ได้เพื่อนออกเราออก ไม่ได้ราคา ทีนี้ก็หลังจากนั้นทิศทางเลยเปลี่ยนไปหาอาจารย์ แต่ทำถวายละ แต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องว่าจะทำ จะทำยังไงให้หาคนที่ว่า ฉีดป้งคือคุณฉีดแบบนี้ ไม่ได้ ไม่มีใครกำหนด ได้ว่าเออเราฉีดสารแล้วนะคุณต้องฉีดเท่านี้นะ ถึงจะออกดอกนะ ไม่มีใครณตอนนั้นคือต้นต้น ของของของการทำถวายเราก็ไม่มีความรู้คือน้องใหม่ แต่แต่ผมเป็นคนไขว่คว้าหา คือต้นๆอ่ะคือไขว่คว้าหา คนที่ทำทุเรียนได้อ่ะ ทำทำสารได้ ก็ไปหาอาจารย์ที่นู่นเสริมสุขสารเพชรนี่แหละ นี่นี่คือข้อมูลตัวเนี้ยคือ เขาก็บอกว่าเออผม ฉันก็บอกคุณไม่ได้ว่ามันต้องใช้อัตราเท่าไหร่ คุณเอาไป ประกอบการเอาเองว่าคุณสมควรใส่เท่าไหร่ก็เลยมาคิดว่าเออแต่ละแปลงคืออัตราการใช้สารไม่เท่ากัน ดินไม่เหมือนกัน อากาศดิ อากาศเป็น ตัวยืนเลยกำหนดให้เราจะออกหรือไม่ออก และคุณเก่งขนาดไหน ถ้าไม่เฮง ไม่มีดอก <laughs> ต้องเฮงบัวพูดได้เต็มปากเลยผมทุกวันนี้อยู่ได้คือทุเรียนสิบเจ็ดไร่ ต้องขอบคุณพายุเกที่พัดผมจะได้เปลี่ยนอาชีพใหม่ <laughs> จากอดีตเมื่อสามสิบปีที่แล้วทุเรียน กิโลละสิบห้าบาท แต่ปัจจุบันนี้ กิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ผมถือว่าผมประสบความสำเร็จในการทำทุเรียน